ำนันเลย เบี้ยว ถ้าขาดเงินทุนหมุนเวียนนี่กำนันนั่งอยู่บนนี่นะเบี้ยว บอกมา แล้ววันนี้มวยได้ต่อยไหมเนี่ยคู่หน้านี่มวยใครอะ ไอ้เพชรบ้านโคนนี่มวยใครอะ เพชรบ้านโคนกับเพชรใหม่ครับแต่งตัวเสร็จยังครับถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วมาได้เลย คู่หน้า เพชรบ้านโคนกับเพชรใหม่ คู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงไซอิ๋ว มวยจากกำแพงเพชร ส่วนน้ำเงิน มวยจากศรีนครหนองสโหนของคุณละทวย โอ้โห โครงสร้างรูปร่าง ยอดมวยจริงๆเลยครับ นึกถึงพวกดีเซลทอสนสุการนุ่น โครงสร้างแบบนี้ นึกถึงพวกดาวมรกตแดนดารานุ่น ดาวมรณะนุ่น โอ้โหไซอิ๋ว เอาจะไปไหนกันมัน ยังเหลืออีกหลายที่ ไปดูได้ก่อน คนใกล้ตัวด้วยแต่คนในเมืองด้วยอะ คู่หน้ามารอเลยครับเพชรบ้านโคนกับเพชรใหม่ มาแล้วครับ เราไม่รู้นะว่าทางด้านของ ยอดศักดิ์ของเราทวยนี่มายังไงครับ ยอดศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพ ในขณะที่ไซอิ๋ว เช็คแล้วว่าชกมาไม่กี่ครั้ง แต่รูปร่างมันได้ใจกับเจ้าไซอิ๋ว โอ้โหดารายแผงสอนอีก ถ้าเล่นกันถึงขนาดนี้ สงสัยจะมีน็อก ต่อยธรรมดาไม่เท่าไหร่ครับมีนารายแผงสอนด้วย โอ้โหโอ้โห ขนาดนี้ จิ้มเลยดีกว่าครับมันต้องแผงแล้วสอนนะจิ้มใส่ตัวเลย โอ้โห ยาวได้ใจแท้ๆเร็วใครก็ได้มาเอาเนี่ย3-2เอาเลยเนี่ยง่ายๆเนี่ย โอ้ห้าสีแกวะ นี่เป็นเสกประวัติไหนมาไหมเนี่ยเบี้ยวกำลัง เบิกเงินนี่เขา เอามาที่นี่เบิกเงินนี่เอาไม่ต้องไปต่อยร้องให้คอแตก เอ๊ะไปเช็คประวัติไหนมาไปเนี่ยนุ่น เฮ้ย ปัก เบี้ยวเช็คประวัติตัวน้ำเงินสู้ได้ 5-4 เสมอก็เอา เบี้ยวเช็คประวัติแล้วว่าถ้าเบี้ยวได้ประวัติมาไม่ต้องกลัว เบี้ยวนี่ร้าย ขนาดในป่ายังไม่กล้ากินเลยไฮโลก็ยังไม่กล้ากินเบี้ยวเลย มา เอามา โอ้โห เตะชายโครง จิ้ม ไซอิ๋วยอดศักดิ์ไซอิ๋ว โอ้โหมันต้องป้าคู่นี้ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ขาเจ้าเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าโดดอย่างนั้นที่ไอ้ทิศ มึงโดดแบบนี้ราคาเสียหมด ตบด้วยซ้าย แข้งขวา ยอดศักดิ์ ไซอิ๋วยอดศักดิ์ไซอิ๋วไซอิ๋วสับ เอาให้ดี เอาให้ดีไอ้ทิศ การคอ นี่จะได้ดูยกสามไหมเนี่ย
เตะขา ขา
จะได้เห็นอันสามไหมเนี่ยคู่นี้ เจาะขา แข้งชายโครง ต่อยหมัดต่อยหมัดแข้งขวาเปรี้ยงไซอิ๋ว หนุมานชูธง น้องสโหนเดิน ปาก ผลละแข้งปากเอามึงจะไปสะบัดมือทำไมได้ทิศกำลังเตะดีๆอยู่จะไปสะบัดมือ มาเอาลิ้นกองแก้ว ยก ยกเอาปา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 กตีเอวโมจะพอพอพอเดี๋ยวมาได้ดูยกสอง อ๋อดูนี่ต้องเป็น กำแพงเพชรลูกปู่มาลายทองนู่นเลยครับชื่อเดิมๆ จากช่องเก้าศึกอัศวินดำ เฮ้ย ไซอิ๋วยอดศักดิ์ ไซอิ๋วยอดศักดิ์ไซอิ๋วยอดศักดิ์ ไซอิ๋ว เจ็บ เดินเข้ามา ปัก เจาะไซอิ๋วไซอิ๋วยอดศักดิ์ไซอิ๋ว เชิด ยอดศักดิ์ยอดศักดิ์ ยอดศักดิ์โอ้ยเสียบสวย เสียบสวย เสียบยอดศักดิ์เสียบเสียบ เชิดโอ้โหแทงน้ำแทงน้ำ โอ้โหอย่างกับข้าวดำ อย่างกับข้าวดำ ไซอิ๋ว มาเปี้ยงไซอิ๋วยอดศักดิ์ไซอิ๋วเริ่มจะช้าแล้วเริ่มจะช้าลงแล้ว ขนาดนี้ ไซยาน่า ไกโฟเซตเริ่มจะออกฤทธิ์เริ่มจะช้าลง ไกลโฟเซตเริ่มจะออกฤทธิ์ แข้งเปรี้ยงหมัด เอามา ซ้ายจิ้มหมัดหล่นไม่หล่นใครโดนใครหล่นไม่หล่นใครโดนใคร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 ใครต่อยใครใครแทงใครใครต่อยใครใครแทงใครเสียบ เสียบปักเอาหมัดเน่า หมัดเน่าหมัดเน่า หมัดเน่าเข่าเล่อยู่ไหนเข่าเล่อยู่ไหนหมัดเน่าเข่าเล่ หมัดหมัดหมัดเน่าเข่าเล่ หมัดเน่าเข่าเล่เฮ้ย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 เข่าเล่ เข่าเล่หมัดเน่า หมัดเน่า เข่าเล่ หมัดเน่าเข่าเล่หมัดเน่าเข่าเล่หมดยก โอ้ยรอดตายหมัดเน่าก็รอดตาย สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ทางด้านฝ่ายแดง น้ำเงิน ฉมวกเพชร5พลัง เทียบกันเมื่อ30 ปีอ้าวหมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่าเข่าเละเข่าเละหมัดเน่าหมัดเน่าหมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่า ถีบหมัดเน่าหมัดเน่า หมัดเน่าเข่าเละเข่าเละ ขวางขวางขวางเข่าเละ เข่าเละ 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 เข่าเละหมัดเน่า หมัดเน่า เอามาเข่าเละ หมัดเน่า เดินหมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมัดเน่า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 เฮ้ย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 หมัดเน่าเข่าเละ เอ้ยเข่าเละ ดัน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  ดันเอาหมัดเน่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 า หมัดเน่าหมัดเน่า หมัดเน่า หมัดเน่าเข่าเข่าเข่าหมัดเน่าเอ้ยหมัดเน่าเอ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 าหมัดเน่า หมัดเน่าหมัดเน่าเน่าไม่เน่าเน่าไม่เน่าเน่าไม่เน่าหมัดเน่าหมัดเน่าเร็วหมัดเน่า หมัดเน่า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 เฮ้ย เข่าเละ เดินเข่าเละ เดินเดินเดินเข่าเละ เข่าเละหมัดเน่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมัดเน่าอีกแล้วหมัดเน่าอีกแล้วหมัดเน่าหมัดเน่าหมัดเน่า หมัดเน่าหมัดเน่าเข่าหมดยกรอดอีกแล้วพวกเราแดงทำท่าจะไปไม่ไปนะขณะที่น้ำเงินก็จะอยู่ไม่รอด ไม่รู้จะเข้าตำราน้ำเงินหมดแรงแดงหมดเงินหรือเปล่าไม่รู้ จับตาดูอีก2 ยก จิ้มมัด แทงหมัดเน่า ต่อยหมัด เดินยอดศักดิ์เอาถีบหมัดเน่าถีบ เดินเข้ามา หมัดเน่าแย็บเข่าเละแทง ถือขวาคอ มาขวาคอสวยอีกหมัดเน่า เดิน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  เอาขวายาวๆเข่าเละหมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่าหมัดเน่าเก็บลำตัวหมัดเน่าเข่าเละ โอ้โห หมัดเน่าเข่าเละ เยอะเยอะหมัดเน่าจิ้ม หมัดเน่าจิ้ม เดินเข่าเละ ขยับเข้ามา เข้ามาเข่าเละหมัดเน่า โอ้โหจะให้คะแนนยังไงครับมวยอย่างนี้ ปวดหัวเวียนหัวตึบ มีหลอกมีนะครับหมัดเน่าจิ้มลำตัวเฮ้ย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 หมัดเน่าจำตัวเข่าเละแทงหมัดเน่าต่อย แทงซ้ายเข่าเละ หมัดเอาเข่าเละแทงเข่าเละแทง สูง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  หมัดเน่า
ต่อยไปต่อยไป
หมัดเน่า หมัดเน่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว
ต่อยไปดิ
ไอ้ทิศเสียบเข่าเละหมัดเน่าเดิน หมัดเน่าเดิน ไว ไว ไวยกสี่น็อกยกสี่ได้400น็อกยกห้าได้500เลือกเอาให้ยกสมุนยกสี่400ยกห้า500
เฮ้ย
เอายังไงยังไงยังไงอะไร
ต่อยท้องดิต่อยดิ
อะไร ไว
ต่อยแล้ว
ไว ถือเข่าเละหมัดเน่า
เร็วต่อย
เอาโดนกันไม่ได้เลยเอา
ต่อยสิ
โดนกันไม่ได้เลยเอา
เฮ้ย
เดิน
ต่อยท้องเฮ้ย
เร็ว หมัดเน่าขวายาวๆ
ต่อยท้องดิ
ขยับหมัดเน่าเข่าเละ เยอะเยอะ ขยับจิ้มซ้ายลำตัว
ต่อยท้องต่อยตา
เดินเข้ามาเดินเข้ามายอดศักดิ์แทงซ้ำยอดศักดิ์รวบคือ
ต่อยท้องต่อยตา เอาทำไมอะต่อยท้องดิต่อยท้องต่อยหน้าดิ
แยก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  ชก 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 จิ้มซ้ายลำตัว เอ้ย เอ้ยซ้ายไม่ถึง
เร็วดิ
เร็ว เร็วถีบตับ ผ่านอันสี่ได้ครับ จบให้ได้ ยกสุดท้าย มา หมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่าเข่าเละหมัดเน่าเข่าเละ รวบ หักอ้าวหมัดเน่าหล่น หมัดเน่าหล่น เดิน เข่าเละหมัดเน่า แข้งซ้ายมาเอาขวาคืนหมัดเน่า ไซอิ๋ว ยอดศักดิ์เสียบ ยอดศักดิ์ตี โอ้โหเป็นไปได้ครับดูครับ เป็นไปได้ ถือ ช่วงเอา แทง เดินจิ้ม ช่วงแทงโอ้ยเอาไงเอาไงเอาไงหมัดเน่าขออีกทีหนึ่งหมัดเน่าไอ้หมัดเน่าเอาเซ หมัดเน่าเอาเซ เดินมาเอาเข่าเล่ เดินหมัดเน่าเข่าเล่ขวายาว เดินหมัดเน่าเดินหมัดเน่าเดินเดิน เดิน เอาไม่เดินอีก ไม่เดินอีก มาหมัดเน่ามาหมัดเน่าเข่าเล่หมัดเน่าหมัดเน่าหมัดเน่าเข่าเล่หมัดเน่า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 เน่าไม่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 เน่า เฮ้ย วาย ตาย อะไรวะ มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยมวยอะ โอ้โหสุดสุดสุดติงกระดิ่งแมว เอาแล้ว อยู่ที่กรรมการสามชายด้านล่างแล้ว ท่านพ่อเจษฎา อาจารย์ประเดชยุทธศักดิ์ศรีทิพย์ เอาแล้วพวกเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ไม่แล้วจบนะจบแล้วจบเลยนะจบแล้วจบเลย จบแล้วจบเลย 1 2 3เฮ้ยไอ้หมัดเน่าเอาไปแดกซะแล้วจบเลยพวกเรา เฮ้ยเข่าเละไปยืนทำไมในชุดสุดท้ายเนี่ย
ได้ชุดเดียว